เปิดร้านสระผมผ่อนคลายสระผมสไตล์เวียดนามรายได้ดีไหม ลูกศิษย์ของธัญที่เขามาเรียนแล้วนำไปเปิดร้านเนี่ยถ้าเขาเปิดอยู่ที่ 2-3 เตียง รายรับต่อวันจะตั๋วเฉลี่ยอยู่ที่ 2,000 ถึง 6,000 บาท และถ้าเป็นรายรับต่อเดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่เรทประมาณ 60,000 ถึง 180,000 ฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างรายรับได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าการให้บริการและเทคนิคต่างๆ อยากจะสร้างรายรับได้เดือนละ180,000จริงๆเนี่ยธัญก็สรุปกลเม็ดเด็ดพรายมาบอกเลยว่าคุณจะต้องทำแบบไหนอย่างไรนะคะ ข้อที่1เลยทำบรรยากาศร้านของคุณให้ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วรู้สึกสบายกาย สบายใจทำให้เขาเนี่ยทิ้งกายที่เหนื่อยล้านอนลงบนเตียงแล้วก็ผ่อนคลายได้แบบเต็มที่ ข้อที่2การบริการต้องแบบดีเยี่ยมจริงๆ ใส่ใจลูกค้าทุกอย่างทุกกลยุทธ์จริงๆนะคะ และข้อที่3เลยค่ะ step การสระผม step การนวด มีการนวดด้วยกัวซา หรือจะเป็นการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ASMR และข้อที่4เลยนะคะ เจ้าของร้านไม่มีการหยุดเรียนรู้การพัฒนานำเทคนิคดีๆ มาให้ลูกค้า เช่นในเรื่องของใช้สมุนไพรในการดีท็อกซ์เส้นผมให้กับลูกค้า การสครับหนังศีรษะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเปิดร้านอยู่ในทำเลดีๆ ไม่ได้เป็นคำตอบที่จะทำให้ร้านคุณสร้างรายรับได้เยอะเนาะ เพราะลูกศิษย์ของธัญหลายคนก็ไม่ได้อยู่ในทำเลดีๆเลยค่ะ แต่เขามีการบริการที่ดี กลยุทธ์มัดใจให้กับลูกค้า วันนี้ธัญนีของเรานะคะ เปิดสอนแล้วค่ะ ให้เทคนิคกลยุทธ์ทุกอย่างกับลูกศิษย์เลย ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก ไม่ต้องกลัวว่ามาเรียนแล้วทำไม่ได้ เรียนจบไปแล้วลืมก็ไม่ต้องกลัวค่ะ มีคลิปวิดีโอให้คุณได้เรียนทบทวนได้ตลอดแล้วมาเจอกันที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ